เรียนท่านประธานในพิธี คณะผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมชื่อเด็กชายธนพลจันชารี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านยางน้อย วันนี้กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมายืนกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ประวัติศาสตร์ชาติไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ และควรค่าแก่การระลึกถึงเป็นอย่างยิ่ง พวกเราทุกคนต่างรู้ดีว่าประเทศไทยของเรานั้นเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ประวัติศาสตร์ของชาติไทยไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หากแต่เกิดขึ้นจากเลือดเนื้อ น้ำตา และแรงใจของคนไทยในอดีต จากยุคกรุงสุโขทัยที่ถือเป็นยุคเริ่มต้นของความเป็นชาติ สู่ยุคกรุงศรีอยุธยาที่รุ่งเรืองและต่อสู้กับศึกสงคราม ผ่านกรุงธนบุรีที่ฟื้นฟูแผ่นดิน และสามารถมาถึง ยุคกรุงรัตนโกสินทร์ที่วางรากฐานความเจริญของบ้านเมืองจนถึงปัจจุบัน ในอดีตประเทศไทยต้องเผชิญกับศึกสงครามหลายครั้ง แต่ด้วยความเสียสละ ความกล้าหาญและความรักชาติของบรรพบุรุษไทยทำให้แผ่นดินไทยรอดพ้นจากการถูกรุกราม และยังคงเป็น เป็นเอกราชไว้ได้จนถึงทุกวันนี้ มีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณธรรม มีบรรพบุรุษผู้กล้าหาญที่ได้เสียสละแรงกายแรงใจ และแม้กระทั่งชีวิต เพื่อปกป้องแผ่นดินไทยให้อยู่รอดปลอดภัย จนพวกเราทุกคนมีแผ่นดินให้ยืน มีบ้านให้อยู่ และมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างมีความสุขในวันนี้ หนึ่งในตัวอย่างที่เราไม่ควรลืมคือ พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เช่น พระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยจากพม่า ด้วยพระปรีชาสามารถ และความเสียสละหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้รวบรวมแผ่นดินไทยให้เป็นปึกแผ่นในยามบ้านเมืองแตกแยก นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์สำคัญอย่างวันปิยมหาราช ซึ่งเป็นวันที่เราระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเลิกทาสและปฏิรูประบบราชการ ทรงทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าอย่างมากในสมัยนั้น และสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ในยุคล่าอาณานิคม เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพียงในตำราเรียน แต่คือบทเรียนของความกล้าหาญ ความเสียสละ และความรักชาติที่พวกเราควรน้อมนำมาเป็นแบบอย่าง ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะมันคือรากเหง้าของพวกเรา ถ้าไม่มีอดีตก็จะไม่มีปัจจุบัน และอนาคตก็จะไม่มีทิศทาง ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นเยาวชนไทย เป็นอนาคตของชาติ เราควรเคารพในประวัติศาสตร์ ศึกษาและเรียนรู้จากมัน เพื่อนำไปพัฒนาตนเอง ครอบครัว และประเทศชาติให้ดียิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าขอสดุดีแด่บรรพชนไทยทุกคนที่ทำให้เรามีความสุขในวันนี้ และขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี มีความกตัญญู และตั้งใจเรียน เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติไทย ขอบพระคุณครับ